สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูธนพรบุญประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง กับสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในเรื่องผลการใช้ทรัพยากรที่หลากหลายค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนว่าเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเราได้อะไรบ้างคะ ข้อที่ 1 ระบุทรัพยากรที่หลากหลายในการนำมาผลิตสินค้าและบริการ ข้อที่ 2 วิเคราะห์ผลการใช้ทรัพยากรที่หลากหลาย ในการผลิตสินค้าและบริการ ข้อที่ 3 ตระหนักและเห็นคุณค่าของทรัพยากรค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีสมาธิมากยิ่งขึ้น คุณครูอยากให้นักเรียนได้นั่งสมาธิ กับบทเพลง ดังดอกไม้บาน ขอให้นักเรียนนะคะ นั่งตัวตรง หลับตาค่ะ มือขวาทับมือซ้ายนะคะ เริ่มปฏิบัติได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้นั่งสมาธิแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้กับนักเรียนได้ดูนะคะ เป็นการส่งเสริมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังและดูอย่างมีสมาธิ สิ่งที่ได้จากเรื่องที่ดูให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
เออ วันนี้อากาศดีเว้ย ออกไปข้างนอกดีกว่า ยาย ถือของหนักไหม
ก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกจ้า พอดียายจะเอาไปทำกับข้าวแจกเด็ก ๆ น่ะ
มีน้ำใจเนอะยาย นี่ถ้าผมมีน้ำใจเหมือนยายเนี่ย ผมคงช่วยยายไปแล้วแหละ แต่เนี่ยผมไม่ช่วยยายหรอก เพราะมันไม่ใช่เรื่องอะไรของผมที่ผมจะต้องไปช่วยเหลือใคร
จ้า ไม่เป็นไรหรอก ยายถือเองได้
วันนี้อากาศดีจังเลย ออกไปเดินเที่ยวบ้างดีกว่า ยายครับ ถือของหนักไหมครับ ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ยายถือเองได้ ของมันหนัก ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับยาย ผมอยากจะช่วย ให้ผมช่วยยายเถอะนะ เดี๋ยวผมช่วยถือข้างหนึ่งก็ได้นะครับยาย
โห ช่างเป็นเด็กมีน้ำใจจริง ๆ เลยลูก ขอบใจมากนะลูก เนี่ย ข้างหน้าก็ถึงบ้านยายแล้วนะ ขอบใจมากนะบุญมี ที่ช่วยยายถือมาตั้งไกล หนูช่างมีน้ำใจจริงๆ เลย
ไม่เป็นไรหรอกครับยาย เราก็บ้านใกล้เรือนเคียงกัน มีอะไรก็ช่วยๆกันนะครับ
โอ้วันนี้ถนนโล่งจังเลย ออกไปขับรถเล่นดีกว่า อ้าวลุง รถมีให้ขี่ไม่ขี่ ลุงจูงทำไมเนี่ย
โอ้โห พอดีว่ารถลุงมันเสียลูก สตาร์ทไม่ติดก็เลยต้องจูงแบบนี้แหละ
เนี่ยลุง อู่อยู่ข้างหน้าลุง ยังไงก็โชคดีแล้วกันนะลุง อีกสัก2-3 กิโลก็ถึงแล้ว <laughs>
จะเที่ยงแล้ว ออกไปหาซื้อกับข้าวที่ตลาดดีกว่า อ้าว คุณลุง รถเป็นอะไรเหรอครับ อ๋อ บุญมี พอดีว่ารถลุงมันสตาร์ทไม่ติดนะลูก งั้นคุณลุงไปที่อู่กับผมนะครับ จะได้ตามช่างมาซ่อมรถให้คุณลุงได้ คุณลุงไปด้วยกันกับผมนะครับ ก็ได้จ้ะบุญมี ถึงแล้วบุญมี ขอบใจมากเลยนะบุญมี ถ้าไม่ได้เจอหลานลุงคงแย่แน่เลย โชคดีจริงๆเลยที่หลานผ่านมา
ณ วันหนึ่ง บุญมีและโก๊ะล้มป่วยด้วยโรคหวัดพร้อมกัน
เป็นไงบ้างบุญมี อาการดีขึ้นรึยัง ยายทำกับข้าวมาเยี่ยมเนี่ย ยังไงก็ขอให้หายไว ๆ นะ เดี๋ยวไว้ยายมาเยี่ยมใหม่
ขอบคุณมากเลยนะครับยาย เดินทางกลับบ้านดีๆนะครับ อ้าว เป็นไงบ้างบุญมี ลุงได้ข่าวว่าไม่สบาย ลุงเลยซื้อผลไม้มาเยี่ยมเนี่ย ไม่เป็นไรมากหรอกครับลุง ตอนนี้ผมก็กินยาไปแล้ว ไม่นานเดี๋ยวก็หายครับ งั้นเดี๋ยวลุงเอาผลไม้วางไว้บนโต๊ะนะ ยังไงก็ขอให้หายไวๆนะเจ้าบุญมี
ไว้เดี๋ยวพี่กับลุงมาเยี่ยมใหม่นะ หายไวๆแล้วกัน
ครับ ขอบคุณพี่กับลุงมากเลยนะครับที่มาเยี่ยมผม
จากเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า การที่เราช่วยเหลือผู้อื่นที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือ จะส่งผลให้ เมื่อยามที่เราต้องการความช่วยเหลือ ก็จะมีผู้อื่นมาคอยช่วยเหลือเราเช่นกัน ต่างกับการที่เราไม่เคยช่วยเหลือใครเลย ก็จะส่งผลให้ยามที่เราต้องการความช่วยเหลือนั้น ก็จะไม่มีผู้ใดมาช่วยเหลือเรา
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้ว นักเรียนคงได้ข้อคิดนะคะของความมีน้ำใจ ขอให้นักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่เรื่องผลของการใช้ทรัพยากรที่หลากหลายค่ะ นักเรียนดูภาพค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ โฟมใช่ไหมคะ แล้วใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะนำไปใส่อาหารใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถใช้อะไรแทนได้บ้างคะ เราใช้อะไรแทนกล่องโฟมได้บ้างคะนักเรียน จากภาพนักเรียนก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้างคะ ปิ่นโตนะคะ แล้วก็กล่องใส่อาหารประเภทต่างๆนะคะ ทำไมเราถึงต้องใช้สิ่งเหล่านี้ เนื่องจากว่าโฟมเนี่ยนะคะ ในการย่อยสลายเนี่ยจะเห็นว่าการย่อยสลายของบรรจุภัณฑ์ประเภทต่างๆ มีระยะเวลาในการย่อยสลายแตกต่างกัน ซึ่งเป็นระยะเวลานาน ถุงและขวดพลาสติกใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายนานถึง 450 ปี แต่สำหรับโฟมและขวดแก้วนั้นไม่ย่อยสลายเลยนะคะ ในขณะที่บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติใช้ระยะเวลาย่อยสลายเพียง 45 วันเท่านั้น นี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนแปลงในการนำโฟมมาใช้ เพราะมันไม่ย่อยสลายเลยค่ะ จากภาพนักเรียนเห็นไหมคะว่า ทรัพยากรที่ใช้ผลิตคืออะไรคะ คือไม้ใช่ไหมคะ ไม้ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่เรามาสร้างทำเก้าอี้แจกัน แล้วก็โต๊ะเรียนนะคะ ทรัพยากรที่ใช้ผลิตแทนไม้คืออะไรคะนักเรียน จากภาพนักเรียนเห็นไหมคะ ก็จะใช้พลาสติกในการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้พลาสติก แจกันพลาสติก แล้วก็โต๊ะพลาสติกค่ะ ก็จะสวยงามนะคะ ทรัพยากรที่ใช้ผลิตแทน ก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะตัวอย่างโต๊ะก็คือใช้หินทำได้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ ใช้พลาสติกค่ะ ชวนคิดนะคะ ทำไมจึงต้องมีการนำทรัพยากรที่หลากหลายมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการคะ 1. ประชากรในประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะ 2. ความต้องการของมนุษย์ 3. ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการผลิตค่ะ สินค้าและบริการต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ได้มาจากทรัพยากรที่หลากหลาย ส่งผลต่อราคาสินค้า ประโยชน์ใช้สอย คุณภาพสินค้า และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันค่ะ ผลด้านราคานะคะ ตัวอย่างแก้วน้ำที่ผลิตจากสแตนเลสจะมีราคาแพงกว่าแก้วน้ำที่ผลิตจากกระเบื้องนะคะ ผลด้านราคาอีกอันหนึ่งนั่นก็คือโต๊ะนะคะ เก้าอี้ที่ผลิตจากไม้จะมีราคาสูงกว่าที่ผลิตจากพลาสติกนะคะ ผลด้านราคา เสื่อกก เสื่อไม้ไผ่ เสื่อไม้ไผ่จะมีราคาสูงกว่าเสื่อกกนะคะ ผลด้านราคาการบริการนะคะ จากภาพนักเรียนดูนะคะว่าภายในรถไฟไทยชั้น 1 และภายในรถไฟไทยชั้น 3 นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีความแตกต่างกันมาก ถ้าเป็นรถไฟไทยชั้น 1 เนี่ยจะมีราคาแพงกว่ารถไฟไทยชั้น 3 ค่ะ ผลด้านคุณภาพของสินค้าค่ะ เก้าอี้ที่ผลิตจากไม้จะมีความแข็งแรงทนทานกว่าเก้าอี้ที่ทำจากพลาสติกนะคะ ผลด้านคุณภาพของสินค้า ตัวอย่างจากภาพนะคะ ถ้วยจานที่ผลิตจากกระเบื้องจะทนความร้อนได้ดีกว่าที่ผลิตจากพลาสติกค่ะ ผลด้านประโยชน์ใช้สอย ดินสอกดจะใช้งานได้สะดวกกว่าดินสอไม้ เพราะไม่ต้องเหลาดินสอนะคะ ผลด้านประโยชน์ใช้สอยอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือเก้าอี้ เก้าอี้พลาสติกใช้งานได้สะดวกกว่าเก้าอี้ที่ผลิตจากไม้และหินค่ะ ผลด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ สินค้าผลิตจากไม้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย ย่อยสลายง่ายนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ พลาสติกมีราคาถูก ผลิตสินค้าได้หลายชนิด แต่ย่อยสลายช้านะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ จะเห็นว่ามีกองภูเขาขยะจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ เนื่องด้วยประชากรในประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ความต้องการของมนุษย์ และความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการผลิตเพิ่มมากขึ้น สินค้าและบริการต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มาจากทรัพยากรที่หลากหลาย จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงทำให้มีขยะจำนวนมากขึ้นค่ะ สินค้ามีประโยชน์ที่หลากหลายนะคะ 1. สินค้ามีหลากหลายชนิด 2. มีสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ 3. สินค้ามีหลายราคานะคะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมช่วยโลก นักเรียนจะเลือกใช้สินค้าและบริการอย่างไร ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเกิดประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุดคะ สรุปบทเรียนค่ะ ทรัพยากรที่หลากหลาย สินค้าและบริการต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ได้มาจากทรัพยากรที่หลากหลาย ส่งผลต่อราคาสินค้า ประโยชน์ใช้สอย คุณภาพสินค้า และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ทำใบงานนะคะ เรื่องทรัพยากรที่หลากหลายนะคะ ก่อนที่เราจะทำใบงานเนี่ย คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ดูตัวอย่างใบงานก่อนว่าทำอย่างไรนะคะ คำชี้แจงค่ะ นักเรียนยกตัวอย่างเกี่ยวกับทรัพยากรทดแทนที่สามารถใช้แทนวัสดุหลักได้มา1ชนิด จากนั้นบอกทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตสินค้านี้ได้ พร้อมบอกประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรที่หลากหลาย คุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนไปทำของตนเอง ลงในสมุด การบ้านของนักเรียนนะคะ ห้ามซ้ำกับที่ตัวอย่างที่คุณครูได้นำเสนอให้นะคะ ใบงานที่ 5 เรื่องทรัพยากรที่หลากหลาย ให้นักเรียนทำ ลงในสมุดการบ้านของนักเรียนนะคะ ไม่ต้องเขียนคำชี้แจง ให้นักเรียนได้ทำตามตัวอย่างที่คุณครูนำเสนอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูธนพรบุญประสิทธิ์นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ